ใครจะยกย่องสรรเสริญ อย่าถือเป็นสาระ เขายกเราขึ้นได้ก็ทุ่มเราลงได้ คำสอนปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สวัสดีครับผมอาจารย์เยอะรายงานตัวครับวันนี้จะมาเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ทวด หรือสมเด็จเจ้าพระโค ครับ หลวงปู่ทวดนี่เป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระที่มี ประวัติยาวนาน นะครับ หลวงปู่ทวดมีนามเดิมว่าปูเป็นบุตรของนายหูและนางจัน ชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ข้อมูลบางแหล่งระบุว่าบิดาและมารดาของเด็กชายปูนั้นเป็นทาสในเรือนเบี้ย หรือทาสทำงานใช้หนี้ของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อปาน เมื่อท่านมีอายุได้ประมาณ7 ขวบ ประมาณพ.ศ. 2132 บิดามารดาของท่านจึงนำไปฝากไว้เป็นศิษย์วัด เพื่อเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุดหลวง หรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นมีสมภารจวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาสมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณร เมื่ออายุได้15 ปี ด้วยความที่เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดเวลาสมภารจวง ได้นำสามเณร ปูไปฝากให้เล่าเรียน หนังสือที่สูงขึ้น สมัยนั้นเรียกว่ามูลบท บรรพขิต ปัจจุบันก็คือนักเรียนธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูง ที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา ให้มาปกครองเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีคูยัง หรือวัดศรียังในปัจจุบัน ห่างจากวัดดีหลวงไปทางเหนือประมาณ4 กิโลเมตร ท่านได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และจบหลักสูตรที่วัดศรีคูอย่างนั้น หลังจากนั้นได้เดินทางเข้ามาศึกษาที่เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาส และอุปชาอุปสมบท เป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบ อุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆจนมีความรู้และทรงอภิญญามาก รวมทั้งได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง ทั้งนี้หลวงปู่ทวดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรส ในครั้งสุดท้ายในราชทินนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูป มาจารย์ เมื่อหลวงปู่ทวดมีอายุได้ 80 ปี ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพระโค วัดบ้านเกิดของท่าน ต่อมาท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ว่า เมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ต่อไป สถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยว ซึ่งสถานที่ฌาปนกิจ หลวงปู่ทวดก็คือวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนั่นเอง ปัจจุบันวัดช้างให้หรือวัดราชบูรณะ ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดปัตตานี ตามคำทำนายของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักของชาวไทยในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และมีอภิญญาแก่กล้าจนได้สมญานามว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนาน ที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมากรูปสำคัญ1 ใน 2 มหาเกจิของเมืองไทยคู่กับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหรือหลวงปู่โต ที่มีตัวตนจริง ครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด วันนี้วันที่ 6 มีนา 2563 ครบรอบ วันมรณภาพของหลวงปู่ วันนี้ก็ครบ 338 ปีพอดีครับก็เอาประวัติคร่าวๆขององค์หลวงปู่ท่านมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ